เรื่องสั้นจบในตอนเรื่อง สามีหัวใจซาตาน แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta คุณคะ คุณคะ ช่วยฉันซื้อขนมหน่อยเถอะค่ะ สิ้นเสียงนั้นวดีก็เงยหน้ามองแม่ค้าใบหน้าอวบ แต่เหงื่อท่วมเต็มข้างสองแก้ม เมื่อก้มลงมองบริเวณท้องถึงได้เห็นว่า แม่ค้าท้องป่องเหมือนมีลูกโป่งที่ใกล้จะระเบิด ในตะกร้าขนมหิ้วใส่แขนจนแดงเป็นรอยหูตะกร้า บ่งบอกว่าหญิงท้องคนนี้คงขายของมาตั้งแต่ช่วงบ่าย เวทนานัก เธอขยับไปนั่งติดกับวินเทอร์ ลูกสาววัย4 ขวบของเธอ แล้วดึงให้แม่ค้าที่ท้องประมาณ8 เดือนให้ได้นั่งพัก มานั่งตรงนี้ก่อนสิจ๊ะ เธอบอกอย่างไม่รังเกียจ เมื่อเจ้าหล่อนยอมนั่งลงดีๆ เธอพินิจพิจารณาว่าอายุของผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะเกิน18 เธอชะโงกมองของที่เจ้าหล่อนเอามาขาย ในนั้นมีขนมปังหลายชนิด น่ากินเหลือเกิน ดูท่าว่าจะรับมาอีกที เพื่อนของเธอที่นั่งโต๊ะเดียวกันในร้านอาหารแห่งนั้น รินน้ำเย็นๆใส่แก้วใบใหม่ให้กับแม่ค้า อีกฝ่ายรีบรับมาดื่มอย่างหิวกระหาย ปากขมุบขมิบบอกขอบคุณ พลางชะโงกออกไปมองหน้าร้าน ด้วยดวงตาที่ออกจะหวั่นกลัว เมื่อมองตามจึงเห็นรายชายคนหนึ่งร่างผอมเหมือนขี้ยา คร่อมมอเตอร์ไซค์คอยมองตามอย่างกับจะจับผิด วดีได้แต่ทอดถอนใจ ดูท่าว่าฉันเหมาหมดตะกร้านี้แล้วแฟนของเธอคงเอามาให้เธอขายใหม่ใช่ไหม อีกฝ่ายหลบตาไม่กล้าตอบ เพราะรู้ว่าแฟนของตัวเองกำลังมองมาเหมือนจะจับผิด เพื่อนอีกสองคนของเธอสังเกตเห็นรอยเขียวช้ำที่แขนยามเมื่อแขนเสื้อถลกขึ้นอย่างไม่ตั้งใจ และปุ้ยใบ้ให้วดีมองตาม เขาทำร้ายร่างกายเธอด้วยหรือจ๊ะ อีกฝ่ายเม้มปากแน่นไม่กล้าตอบ เธอพอจะรู้เพราะทำไม จึงเห็น เธอจึงหันไปหยิบกระดาษกับปากกามา จดเบอร์โทรศัพท์ของเธอเอาไว้ให้ ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็กดมาที่เบอร์นี้นะ ฉันจะช่วยเธออย่างสุดความสามารถ อีกฝ่ายมองวดีตาแป๋ว พยักหน้ารับน้อยๆแทบไม่เห็นปฏิกิริยานั้น วดีเหมาขนมทั้งหมดในราคา400 บาท และเห็นอีกฝ่ายที่หิ้วตะกร้าเปล่าออกไปและเห็นหล่อนเดินอุ้ยอ้ายออกไปหาผู้ชายคนนั้น คุยอะไรกันอยู่สักครู่ก่อนที่ทั้งคู่จะขับรถกันออกไป วดีได้แต่ทอดถอนใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องทนกับผู้ชายที่ร้ายกาจแบบนั้นด้วย ฟังมุกดาพูดแล้ววดีก็ได้แต่ทอดถอนใจ เธอเองก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เข้าใจว่าหลายๆคนมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน สังคมรอบด้านไม่เหมือนกัน ส่วนตัวเธอนั้น ถ้ามันอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ต้อง ต่างคนต่างเลิกลาไม่ต้องอดทน วินเทอร์จับมือของแม่แน่น ในมือก็กัดเคี้ยวขนมปังลาวาชาไทย กำลังอร็ดอร่อยขณะที่ขึ้นรถ จู่ๆมีเสียงโทรศัพท์ดังแทรกเข้ามา เบอร์โทรศัพท์ของใครนะไม่เห็นขึ้นชื่อ เธอรีบกดรับคอยตั้งรับเผื่อว่าจะเป็นพวกมิจฉาชีพ แต่แล้วก็ต้องเงี่ยหูฟังเป็นอย่างดี เพราะคนที่โทรเข้ามาส่งเสียงกระซิบกระซาบ ราวกับกลัวว่าจะมีใครได้ยิน พี่คะ พี่คะ หนูเองนะคะ คนที่เอาขนมไปขายให้พี่ วดีถึงกับขนลุกพรึบ ประมวลเหตุการณ์อย่างพยายามจะมีสติให้มากที่สุด พี่คะช่วยหนูที หนูไม่รู้ว่าจะพึ่งพาใคร นี่หนูก็แอบใช้โทรศัพท์ กลัวว่ามันจะจับได้ แล้วมันจะทุบตีทำร้ายหนูอีก คราวก่อนก็แท้งมาทีหนึ่งแล้ว เธอฟังเสียงกระซิบร้อนรนนั้นอย่างตื่นกลัว ค้นหาโทรศัพท์อีกเครื่อง เพื่อนำมาบันทึกบทสนทนาอย่างมีสติ เอาละเอาละเล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ ก่อนอื่นหนูชื่ออะไร เธอเอ่ยถามหลังจากค้นกระเป๋าจนเจอและกดเปิดโหมดวิดีโอ เฝ้าถามทุกอย่างทุกสิ่งที่เธอคนนั้นอยากให้ช่วยเหลือ หนูชื่อไมค์ค่ะ หนูอายุ17 หนูหนีแม่มากับไอ้ป๊อก มันหลอกให้หนูมาเจอมัน แล้วมันก็กักขังหนูไว้ ไม่ยอมให้หนูกลับบ้าน มันติดยา บังคับให้หนูเอาไปขายของ หาเงินมาซื้อยาให้มัน หนูอยู่ที่ไหน เธอวางเรื่องน่าตื่นใจนั้นลงก่อน เพื่อหาว่าเธอจะต้องช่วยไมค์ได้ยังไง เมื่อเธอได้ที่อยู่แล้วก็รีบไถ่ถามเรื่องราวต่อไป พอรู้ว่ามีเวลาอีกไม่นาน ไอ้ขี้ยาสารเลวนั้นมันก็จะกลับมาแล้ว เพราะพอมันได้เงินมา มันก็ต้องการหาซื้อยามาเสพ บังเอิญทิ้งโทรศัพท์เอาไว้ เอาละฟังพี่ให้ดีนะ หลังจากวางสายลบเบอร์โทร เพื่อกันไม่ให้มันจับได้ว่าเธอโทรหาพี่ เดี๋ยวพี่จะหาทางเข้าไปช่วยให้เร็วที่สุด อย่ากลัวนะ พยายามทำตัวให้เป็นปกติที่สุด แฟนของเธอมันจะได้ไม่สงสัย พี่คะมันมาแล้วหนูต้องรีบวางสายแล้วค่ะ เสียงนั้นเงียบหายไป เธอได้แต่มองโทรศัพท์ ดวงตาห้อยโหย และขับรถไปยังที่ที่หนึ่ง เพื่อควบคุมสติของตัวเอง ก่อนจะใช้เสียงสั่งการให้โทรออก เพราะกำลังขับรถ เธอโทรหามุกดาอีกฝ่ายรับโทรศัพท์อย่างงงๆ ฟังนะแก ฉันว่าฉันเจอเรื่องใหญ่แล้ว ฉันคิดว่าเราคงต้องพึ่งหน่วยงานรัฐสักหน่วยมาช่วยกันแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันเรื่องอะไรกัน เอางี้นะ ตั้งสติแล้วรีบเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฉันฟังว่ามันเกิดอะไรกันแน่ มุกดาเหลือบ วดีเหลือบมองลูกสาวที่นั่งอยู่ในคาร์ซีทพยายามเรียกสติของตัวเองอย่างสุดกำลัง เพราะการที่เธอได้ช่วยใครคนหนึ่งนั้น คงมีผลให้ใครบางคน ต้องช่วยลูกของเธอยามเมื่อเจอเรื่องเดือดร้อนเข้าสักวันใดวันหนึ่ง แล้วเธอก็สูดหายใจลึก เล่าเรื่องทุกอย่างที่ได้ฟังมาจากไมค์ให้เพื่อนรับฟัง มุกดากลืนน้ำลายอย่างยากเย็นก่อนจะบ่นออกมา เรื่องใหญ่จริงๆด้วยฮะ เรามันคนตัวเล็กๆเกินไป ถ้าจะจัดการเรื่องนี้ แต่อ้อฉันคิดออกแล้ว พี่เทพณรงค์น่าจะช่วยได้ วดีขมวดคิ้วอย่างสงสัย ใครกันยะ ชื่อเทพณรงค์ฉันไม่เคยเห็นรู้จักเลย เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวนะ ขอฉันติดต่อหาพี่เขาก่อน แล้วมุกดาก็ตัดสายเธอไปในทันที ทิ้งให้วดีอยู่กับความหวาดหวั่น สงสารมายเหลือเกิน เธอตัดใจเมื่อมาถึงที่คอนโด แล้วโทรศัพท์หาเบอร์โทรที่ไมค์ให้ไว้ มันเป็นเบอร์โทรของแม่ไมค์รออยู่นานกลับไม่มีใครรับสายของเธอเลยสักคน โทรบ่อยเข้ากลับปิดเครื่องไปเลย แม่ของไมค์อยู่ต่างจังหวัด อยู่ทางภาคอีสาน จะไปหาจะต้องยากลำบากแน่ๆ ระหว่างที่เธออาบน้ำรอข่าวจากมุกดา อีกฝ่ายก็ส่งข้อความทางไลน์มาให้ ว่าสามารถติดต่อกับเทพณรงค์ได้แล้ว อีกฝ่ายเป็นข้าราชการซีสูง เธอไม่รู้หรอกว่าตำแหน่งหน้าที่เขาคืออะไร รู้แต่ว่าเขาใหญ่มากพอที่จะติดต่อหน่วยงานของรัฐ เพื่อจะเข้าช่วยเหลือได้แบบที่เธอไม่จำเป็นต้องกังวล คืนนั้นพอหลับตาลงได้บ้าง แม้ว่าจะยังคงเป็นห่วง จะโทรศัพท์กลับไปหรือมันก็ไม่สมควร เพราะกลัวว่าจะเป็นไอ้ป๊อกที่เป็นคนรับสาย วันต่อมา มุกดานัดเวลาให้เธอได้เจอกับเทพณรงค์เขาเป็นข้าราชการที่ทำงานกับกระทรวงยุติธรรม และเขาเป็นผู้ใหญ่ที่ดูภูมิฐานแก่กว่าเธอ 8 ปี เขาเป็นคนเข้าถึงง่ายอย่างที่มุกดาพูดเอาไว้ เขาเองก็เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีลูกสาวชื่อกัน ชื่อเอวา น่ารัก แก่กว่าวินเทอร์ของเธอ2 ปี ทั้งสองพอได้เจอกันก็ชวนกันเล่น โดยปล่อยให้ผู้ใหญ่ได้พูดคุยและปรึกษาหารือกัน นายป๊อกคนนี้มีประวัติเสพยา เข้าออกคุกเป็นว่าเล่น อยู่กับแม่ แม่ก็คอยให้ท้ายว่าลูกฉันเป็นคนดี คนแถวนั้นให้ข้อมูลกันแบบนั้นแหละ เทพณรงค์ไปตามสืบมาจากประวัติของนายป๊อกที่มีอยู่แล้ว มีเมียกี่คน ไอ้คนนี้ก็บังคับตบตีให้ทำงานหาเงินเลี้ยงตัวมัน เคยบังคับให้ไปขายตัวบ้างแล้วก็มีมา ฝ่ายหญิงถูกตีต่อหน้าประชาชนช่วยออกมาแบบนี้หลายครั้งหลายคนแล้วด้วย ได้ฟังก็ใจหาย วดียกมือทาบอก พอมันออกมาจากคุก มันก็จะใช้รูปหล่อๆมาหลอกผู้หญิง ยิ่งเป็นผู้เยาว์ยิ่งหลอกง่าย เด็กผู้หญิงหนีออกจากบ้านมาอยู่กับมันเพราะคิดว่ามันรักจริง เป็นคดีมาแล้วถึง3 หน วดีได้แต่พ่นลมหายใจอย่างอ่อนแรง เราพอจะมีทางช่วยน้องไมค์ได้ไหมคะ เขายิ้มบางเบาอย่างอ่อนโยนให้เธอ มีครับ แต่เราต้องวางแผนกันก่อน ให้มันออกมาจากบ้านแล้วค่อยบุกเอาตัวผู้หญิงออกมา ได้ฟังแผนการแล้วค่อยเบาใจขึ้นมาหน่อย และพอเขาตัดสินใจจะไปหาแม่ของไมค์ซึ่งต้องขับรถไปถึง3 ชั่วโมง เธอจึงตัดสินใจว่าเธอจะต้องไปด้วย แต่ตัวของมุกดาไปด้วยไม่ได้เพราะติดงาน วดีมีพี่เลี้ยงจึงกะว่าจะให้มาอยู่กับลูกสาวของเธอที่คอนโด แต่เทพณรงค์บอกว่าให้พาลูกมาอยู่กับเอวาที่บ้านของเขา ที่นี่มีป้าของเขาอยู่และยังมีพี่เลี้ยงอีก2 คน บ้านของเขาหลังใหญ่โตไม่ต้องเป็นกังวล การขับรถก็แสนยาวนาน3 ชั่วโมง หลังจากฝากฝังลูกสาวกับป้าของเทพณรงค์แล้วทำให้เธอได้ทำความรู้จักกับเขามากขึ้นในระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัว เธอพูดคุยกับเขา ราวกับว่าระยะทางนั้นแสนสั้น ต่างคนต่างทำความเข้าใจ ปรับจูนหลีกเลี่ยงหัวข้อที่ไม่ควรจะพูดถึงอย่างเช่นเรื่องการเมือง แต่สำหรับเทพณรงค์แล้วเขากลับเห็นว่า สมควรจะพูด จะได้รู้ว่าใครมีความคิดเห็นว่าเป็นอย่างไร เธอก็พูดในสิ่งที่เธอคิด เพราะเวลานี้ประชาชนลำบากข้าวของก็แพงเหลือเกิน ทั้งที่เงินในกระเป๋ามันก็มีเท่าเดิม เขารับฟังและพูดในแง่คิดของเขา และเธอเองก็เป็นผู้รับฟังที่ดี เทพณรงค์หัวเราะ เพราะรู้ว่าที่ทั้งคู่ปรับจูนกันเพราะต่างมีประสบการณ์แย่ๆมาก่อน นั่นเองเธอจึงหัวเราะไปกับเขาด้วย เพราะเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูด เวลามันสั้นเกินไปขณะเตรียมตัวไปพบแม่ของไมค์และยังมีเจ้าหน้าที่จากรัฐมาร่วมด้วยอีก2 คน เพราะเทพณรงค์ติดต่อให้ไปช่วยประสานงานให้ตั้งแต่แรก เมื่อได้พบกับแม่ของไมค์แล้วปรากฏว่าอีกฝ่ายก็เป็นคนหาเช้ากินค่ำ มีสามีใหม่มีลูกใหม่ แม้ว่าจะตกใจที่รู้ว่าลูกสาวที่เกิดจากสามีคนแรก ถูกทำร้ายและกำลังท้องโต แต่ก็บ่นว่าลูกคนนี้ว่ามันดื้อรั้นเกินจะเยียวยา แม้กระนั้นเธอก็ยังเต็มใจจะช่วย ไมค์ เธออยากจะช่วยไมค์ให้หลุดพ้นจากคนสารเลวคนนั้น เห็นได้ชัดเลยว่าไมค์แหลกสลายแค่ไหน เพราะสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่รอบตัว เพราะไมค์เป็นเยาวชน จึงจำเป็นต้องมีผู้ปกครองไปด้วย การช่วยเหลือผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะตำรวจที่เข้ามารวบตัวนายป๊อกเอาไว้ได้ก่อน ตรวจร่างกายแล้วพบว่าฉี่สีม่วง แถมยังเจอยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งในตัว ไมค์ที่กำลังขายของวิ่งเข้ามากอดเธอ แทนที่จะเป็นแม่ของตนเองอย่างที่ต้องการที่พักพิงทางใจและทางกาย เธออ้าแขนรับและพร้อมจะช่วยเหลือทุกอย่าง กว่าจะผ่านพ้นเวลาก็ล่วงเลยเกือบเที่ยงคืน ไมค์ปลอดภัยแล้วอยู่กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ ส่วนลูกสาวของเธอกำลังหลับปุ๋ยอยู่กับเอวาบนเตียงที่แสนอบอุ่น สงสัยคืนนี้คุณจะต้องค้างที่นี่ก่อนแล้วล่ะ เขาบอกง่ายๆขณะรินไวน์ให้เธอดื่มเพื่อฉลองความสำเร็จ เธอรับเอาไว้และเริ่มพูดคุยกับเขาถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา สุดท้ายเมื่อทุกอย่างลงล็อกคนมีประสบการณ์สบตาก็ต่างรู้ใจ เธอปล่อยให้ความต้องการทางเพศเป็นผู้นำ ไม่แปลกอะไรเลยเพราะคนเดี๋ยวนี้ต่างก็เปิดกว้างที่จะเรียนรู้กันและกัน และทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแนวคิด ความสัมพันธ์ และเรื่องบนเตียงก็ต้อง เข้าขาและลงล็อกกัน ราวกับรู้จักกันมานาน อนาคตที่กำลังจะมาถึงคงไม่ต้องเดา ตัวของวดีเองไม่เคยฝันถึงงานแต่งงานที่ยิ่งใหญ่โตหรือหรูหรา เพราะมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว และมันก็จบลงอย่างไม่เป็นท่า ใช้เวลาอยู่ด้วยกันเป็นชีวิตคู่แค่2 ปี แต่ถ้ามันจะค่อยเป็นค่อยไปในลักษณะของความเข้าใจกันแล้ว นั่นต่างหากล่ะที่เป็นเรื่องดี สายมากเท่าไหร่แล้วเธอก็ไม่รู้ เอวาและวินเทอร์ เข้ามาปลุกเธอและเทพณรงค์ถึงบนเตียง โชคยังดีที่ทั้งคู่ไม่ได้อยู่ในชุดวันเกิด แต่อย่างน้อยลูกๆก็เข้าใจเธอ ทั้งสองต่างสบตากันอย่างมีความหมาย รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ หวังว่าหนทางข้างหน้าจะราบรื่น และจะได้พบกับสิ่งดีๆที่กำลังรอเธออยู่ เธอเองก็อยากมีชีวิตใหม่กับสามีคนใหม่ที่เข้าใจกันและกัน พร้อมจะจับมือกันเดินยามเมื่อแก่ชราไปด้วยกัน จบแล้วนะคะ ไวไปหน่อย แต่ก็ไวนั่นแหละ แต่ไม่มีเวลาเขียนนะทุกคนดูสิ บางทีมันก็ต้องใช้เวลาแบบ2 วันเลยนะ การดูแลผู้ป่วยเนี่ยมันเหนื่อยหนักจริงๆนะคะ แม้ว่าตาจะมีแม่ช่วยอยู่เนาะ ก็เหมือนทำคนเดียวอะ่ะ มันไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเลยทุกคน แล้วอาการของพ่อตาเนี่ย มันแปลกๆนะ ตาไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ ตาไม่รู้ว่าคนเป็นอัลไซเมอร์คนอื่นเขาเป็นยังไงนะ แต่ว่าพ่อของตาเนี่ยถือว่าโอ้โห the best เลย แกมีแรงเยอะไงคะ แกแรงเยอะเนาะ แล้วก็เราก็สองคนไม่มีแรงที่จะสู้เขาสักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยเหนื่อยไง เพราะว่าเขาไม่รู้ตัวนะ บางทีเขาก็ตะโกน เขาก็ด่าอะไรเงี้ย แล้วความแรงเยอะของเขา เขาก็ดึงกระชากเรา ตาน่ะเคยโดนถีบแบบติดชั้น โดนชกเบ้าตาก็โดนมาแล้วอะไรต่ออะไรเนาะ จะบ่นทำไม ก็อยากระบาย ยังไงคุณก็ด่าตาไม่ได้อยู่แล้ว เพราะตาปิดคอมเมนต์ <laughs> ขอบคุณนะคะที่รับฟังนะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็ช่วยสนับสนุนได้โดยการชมโฆษณาเนาะ แล้วก็ใครที่อยากช่วยค่าแพมเพิร์สค่ายาค่าอะไรก็ Super Thanks ก็มีนะคะ หรืออยากจะเป็นสมาชิกเนาะ เดือนละ 20 บาทนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ยังไงตาก็ต้องทำงานตรงนี้อยู่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่เนาะ ตาก็ยังหวังว่า YouTube จะเป็นรายได้ให้ตาอยู่พอสมควร ฝากด้วยแล้วกันนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ